ไม่เคยฟังคำพยานชีวิตเลยสักคำเดียว ผมต้องบังคับเพราะว่าพระเจ้าสั่งว่าจงเป็นพยาน ถ้าพี่น้องในอ่านในกิจการบทที่หนึ่งข้อที่แปดใช่ไหม อ่ะพูดดังๆดังๆเลย
อันที่จริงเมื่อพวกท่านไปเป็นความกัน ท่านก็ตกจากระดับที่ควร
เหมือนกัน เราไม่มีสิทธิ์เลยแต่ถ้าหากพระเจ้าเป็นผู้ควบคุมชีวิตของเราทั้งหมดถูกไหมพระเจ้ารู้ดีว่าอย่างเงี้ยทำไมว่านต้องมาอยู่ที่นี่ถูกไหมทำไมน้องแต่ละคนต้องมาอยู่ที่นี่เพราะพระเจ้าวางตำแหน่งของแต่ละคนไว้ตามความเหมาะสม นะผมมีพระคัมภีร์ที่จะยืนยันเรื่องนี้นะครับ